สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวนิสรินกสมันรหัสนักศึกษาหนึ่งหนึ่งสามค่ะ
ดิฉันนางสาวชารีนา จงกลบาน รหัสนักศึกษา ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะนักเรียน
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนในรายวิชาของคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่า คุณครูจะมาสอนในเรื่องอะไรคะวันนี้ ทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวครูจะมาบอกนะคะ ว่าวันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิต เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ครูได้พูดถึงเนี่ย เรานำมาใช้อย่างไรคะนักเรียนทราบไหมคะว่าความหมายของค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูความหมายของค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนนะคะ เก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความสูงของเพื่อนๆในห้องเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยพูดคุย เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ย รวบรวมข้อมูลความสูงของเพื่อนในห้องเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาพูดคุยกันว่าเราเนี่ยควรใช้ข้อมูลใดเพื่อที่จะเหมาะสมแล้วจึงเป็นตัวแทนของข้อมูลทั้งหมดเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักเกี่ยวกับคำว่าค่ากลางของข้อมูลค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะให้ครูนาเนี่ยบอกเกี่ยวกับบอกเกี่ยวกับความหมายของค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่คุณครูบอกว่าคุณครูจะมาสอนวันนี้ใช่ไหมคะอ่าโอเคคุณครูนาบอกได้เลยค่ะว่าความหมายของค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรคะ
สำหรับค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ก็คือจำนวนที่ได้จากการหาผลบวกของข้อมูลทั้งหมดของจำนวนข้อมูลนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้สองข้อ ให้นักเรียนช่วยกันคิดและช่วยกันตอบไปพร้อมๆกันกับคุณครูพี่ด้าค่ะ
ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ช่วยกันคิดนะคะ ข้อที่หนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนนักเรียนห้าคนดังนี้ เดี๋ยวครูจะเขียนโจทย์ให้นักเรียนดูนะคะ อ่าคะแนนของนักเรียนห้าคนนะคะมีด้วยกัน เก้า แปด หก สี่ และ ห้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันแสดงวิธีทำนะคะ วิธีทำ เราก็นำจำนวนนักเรียนนะคะห้าคนเนี้ยนำมาบวกด้วยกันค่ะ เราจะบวกจากจำนวนที่น้อยไปหาจำนวนที่มากกว่านั่นเองนะคะ สี่บวกห้า บวกหกบวกแปดและบวกด้วยกันเก้า มานะคะเราจะนำจำนวนทั้งหมดเนี้ยมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนทั้งหมดของตรงนี้นะคะว่ามีกี่จำนวนอ่ามีกี่จำนวนคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าเพราะฉะนั้นแล้วเรานำมาหารด้วยห้าต่อมานะคะเรานำสี่บวกห้าบวกหกบวกแปดและบวกเก้านำมาบวกรวมกันทั้งหมดเลยค่ะ นักเรียนลองคิดสิคะว่าสี่บวกห้าบวกหกบวกแปดและบวกเก้าเนี่ยได้เท่าไหร่กันคะ นักเรียนทราบไหมคะได้คำตอบเท่าไหร่กันคะนักเรียน โอเคได้คำตอบด้วยกันทั้งหมดสามสิบ สองส่วน ห้า หลังจากนั้นแล้วนะคะให้นักเรียนเนี่ยนำสามสิบสองเนี่ยไปหารห้านะคะว่า คำตอบข้อนี้ได้เท่าไหร่ถ้านักเรียนหารแบบนี้ไม่ถนัดนักเรียนสามารถ นำสามสิบสองหารห้าเนี่ยไปตั้งหารได้เลยค่ะสามสิบสองหาร ห้า ห้าอะไรห้าคูณอะไรได้สามคะไม่มีแล้วห้าคูณอะไรได้สามสิบสองบ้างคะห้าหกสามสิบ สองลบศูนย์ได้สองและสามลบสามได้ศูนย์โอเค แล้วห้าคูณอะไรได้สองคะ ถ้าไม่มีเนี่ยใส่จุดแล้วเพิ่มศูนย์แล้วห้าคูณอะไรได้ยี่สิบบ้างคะนักเรียนทราบไหม ห้าคูณสี่ ห้าสี่ยี่สิบยี่สิบลบยี่สิบเหลือศูนย์เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบ หกจุด สี่ นักเรียนอย่าลืมนะคะเขียนตอบตอบให้คุณครูด้วยนะคะ เขียนตอบเสร็จนะคะให้นักเรียนเนี่ยย้อนกลับไปดูโจทย์อีกครั้งหนึ่งเราต้องนำโจทย์เนี่ยมาเขียนที่คำตอบด้วยนะคะ เขียนว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนนักเรียนห้าคนนะคะเขียนลงไปเลยค่ะ ของคะแนน นักเรียน ห้าคน เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ หกจุดสี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างข้อที่สองกันอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่สองเนี่ย เขาบอกว่าจากน้ำหนักเป็นกิโลกรัมของเด็กสิบคนดังนี้ หยุดหยุดหยุดเขียนหยุดหยุดโอเคค่ะ ต่อมาเป็นตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเนี่ย เดี๋ยวครูจะให้โจทย์นักเรียนแล้วให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันคิดช่วยกันตอบคุณครูนะคะ ข้อที่สองเนี่ยโจทย์บอกว่าจากน้ำหนัก เป็นกิโลกรัม ของเด็กสิบคนดังนี้ อ่ามีด้วยกันก็คือสามสิบ สี่ สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้า ห้าสิบ สี่สิบห้า และสี่สิบสาม เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันแสดงวิธีทำนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ครูนาเนี่ยมาแสดงวิธีทำให้นักเรียนได้ดูนะคะ ว่าข้อนี้ ได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ
เรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ ตัวเลขก็จะเป็น สามสิบสี่ บวกด้วย สามสิบเก้า บวกด้วย สี่สิบ บวก สี่สิบสาม บวก สี่สิบห้า บวก สี่สิบหก บวก สี่สิบเจ็ด บวก สี่สิบเก้า บวก ห้าสิบ และตัวสุดท้ายนะคะ ห้าสิบเอ็ดค่ะ นักเรียนมาดูนะคะว่าจำนวนที่คุณครูตั้งมีกี่จำนวน สิบจำนวนใช่ไหมคะ เรานำผลเอ่อผลบวกทั้งหมดมาหารด้วย สิบค่ะ เรามาบวกพร้อมๆกันนะคะ สามสิบสี่ บวก สามสิบเก้า เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบส เจ็ดสิบสามบวกสี่สิบได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสิบสาม บวกหนึ่งร้อยสิบสามบวกสี่สิบสามเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบหกบวกสี่สิบห้า เป็นสองร้อยหนึ่ง สองร้อยหนึ่งบวกสี่สิบหกเป็นสองร้อยสี่สิบเจ็ด สองร้อยสี่สิบเจ็ดบวกสี่สิบเจ็ดเป็นสองร้อยเก้าสิบสี่ สองร้อยเก้าสิบสี่ บวกสี่สิบเก้าได้เท่าไหร่คะ อ่าสองร้อยเก้าสิบสี่ บวกสี่สิบเก้า สี่บวกเก้าเป็นสิบสามทดหนึ่ง เก้าบวกสี่เป็นสิบสามบวกด้วยหนึ่งที่ทดเป็นสิบสี่ใส่สี่ ทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งที่ทดเอาไว้เป็นสาม สามร้อยสี่สิบสามบวกด้วย ห้าสิบ สามร้อยสี่สิบสามบวกห้าสิบเป็นสามร้อยเก้าสิบสาม สามร้อยเก้าสิบสามบวกตัวสุดท้ายได้เท่าไหร่คะถ้านักเรียนนึกไม่ออก ยกบวกยกมาตั้งเป็นวิธีบวกได้เลยค่ะ สามร้อย เก้าสิบสาม บวก ห้าสิบเอ็ด สามบวกหนึ่งเป็นสี่ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ คำตอบก็คือสี่ร้อยสี่สิบสี่ คำตอบที่ได้ก็คือ สี่ร้อยสี่สิบสี่ หารด้วยสิบ เดี๋ยวเราจะมาตั้งหารยาวกันนะคะ สี่ร้อยสี่สิบสี่ สิบหารคูณกับอะไรได้สี่หรือใกล้เคียงสี่คะไม่มีใช่ไหมคะเรามาดูตัวที่สองเลยค่ะสิบคูณอะไรได้สี่สิบสี่หรือใกล้เคียงสี่สิบสี่คะ สี่ถูกต้องค่ะ สิบคูณสี่ได้สี่สิบ ลบเหลือสี่ ดึงสี่ลงมา สิบคูณสี่ได้สี่สิบ ลบสี่ สิบมันหารกับสี่ไม่ได้ใช่ไหมคะก็ใส่จุด เติมศูนย์ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าสิบคูณอะไรได้สี่สิบคะสิบคูณสี่ค่ะ ได้สี่สิบ คำตอบของข้อนี้ก็คือ สี่สิบสี่จุดสี่ ค่ะ ไหนใครตอบเหมือนคุณครูบ้างคะถ้าใครตอบเหมือนคุณครูก็คือถูกนะคะ ต่อน้ำหนัก เป็นกิโลกรัม ของเด็กสิบคน เท่ากับ สี่สิบสี่จุดสี่ โอเคค่ะสำหรับข้อนี้นี่ก็คือคำตอบของข้อที่สองนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำใบงานค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้คุณครูชีด้ามาอธิบายเกี่ยวกับคำชี้แจงของใบงานที่คุณครูจะมอบหมายให้ในวันนี้ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำใบงานกันเลยนะคะเดี๋ยวครูจะแจกใบงานให้นักเรียนนะคะ โอเคนะคะคุณครูแจกใบงานให้นักเรียนและนักเรียนดูในใบงานได้เลยค่ะว่าคำชี้แจงเนี่ยเขาบอกว่าอะไรคะเขาบอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้ถูกต้องเดี๋ยวก่อนที่ครูจะให้นักเรียนนะคะกลับไปทำเป็นการบ้านเดี๋ยวครูจะมายกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างข้อที่สองนักเรียนดูโจทย์ข้อที่สองค่ะเขาบอกว่าให้หาเลขคณิตใช่ไหมคะให้หาค่าเฉลี่ยของเลขคณิตมีจำนวนอะไรบ้างคะข้อที่สองช่วยกันตอบหน่อยค่ะ อ่าข้อที่สอง มีหนึ่ง สอง ห้า แปด สิบ ห้า แปด เก้านะคะจริงๆแล้วนะคะในใบงานของครูเนี่ยครูไม่ได้ให้นักเรียนนะคะเขียนวิธีทำค่ะแต่ครูจะทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้คิดคำตอบที่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันหาคำตอบข้อนี้ค่ะวิธีทำ เราก็จะนำจำนวนที่ครูให้เนี่ยนำมาบวกรวมกันทั้งหมดเลยนะคะเป็นหนึ่งบวกสองบวกบวกอะไรคะ บวกห้าแล้วก็บวก ห้าแล้วก็บวกแปดแล้วก็บวกแปดแล้วก็บวกด้วยเก้าและจำนวนสุดท้ายบวกด้วยสิบโอเคค่ะนักเรียนลองนับจำนวนข้อมูลข้อข้อนี้สิคะว่ามีทั้งหมดกี่จำนวน มีด้วยกันทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและก็แปดดังนั้นแล้วนะคะเรานำมาหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ แปด ต่อมานะคะเรานำจำนวนทั้งแปดจำนวนนี้มาบวกรวมด้วยกันนะคะเป็นเท่าไหร่คะนักเรียนลองคิดซิว่าเป็นเท่าไหร่ข้อนี้โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนะคะบวกจำนวนของข้อมูลทั้งหมดนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะข้อนี้หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกกับแปดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเก้าเป็นสามสิบ สามสิบเท่าไหร่คะสามสิบแปด สามสิบแปดบวกด้วยสิบเป็นเท่าไหร่คะเป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดหารด้วยจำนวนทั้งหมดของข้อมูลก็คือแปดนะคะ นักเรียนลองคิดสิคะว่าข้อนี้ได้เท่าไหร่ แปดหารสี่สิบแปด แปด แปดคูณอะไรได้สี่สิบแปดคะ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกเป็นสี่สิบแปดข้อนี้นะคะตอบหกนะคะอย่าลืมนะคะเขียนตอบตอบให้คุณครูด้วยนะคะว่า หก ข้อนี้ตอบหกก็เพราะว่ามันไม่มีโจทย์ให้ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วนะคะในใบงานของครูเนี่ยครูจะให้นักเรียนเขียนแค่ คำตอบแค่นี้เลยค่ะแต่อันนี้คุณครูแสดงวิธีทำให้นักเรียนเนี่ยเพื่อให้นักเรียนทุกคนนะคะได้เห็นภาพ แบบชัดเจนนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะ หมดคาบนี้กันนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้คุณครูนาเนี่ยช่วยกันสรุปนะคะว่าเรื่องเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิต มึงเดี๋ยวใหม่เรื่องเลยค่ะโอเคค่ะข้อนี้ก็ได้คำตอบไปแล้วนะคะที่เหลือก็กลับไปทำเป็นการบ้านนะคะแล้วนำมาส่งครูในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะจบคาบนี้กันไปนะคะเดี๋ยวครูจะให้ครูนาเนี่ยมาทบทวนหรือมาสรุปให้นักเรียนได้ทราบอีกครั้งนะคะว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะคะโอเคค่ะคุณครูนาสรุปให้นักเรียนฟังได้เลยค่ะ
อ่า สำหรับวันนี้ที่เรียนไปเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตนักเรียนพอจะจำกันได้ไหมคะว่าความหมายของค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันสรุปกันนะคะโดยที่คุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังอีกรอบนึงค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ จำนวนที่ได้จากการหารผลบวกของข้อมูลทั้งหมดด้วยจำนวนของข้อมูลค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาในการเรียนคณิตแล้วนะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนนะคะแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ในคาบคณิตนะคะสำหรับวันนี้หัวหน้าบกชั้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ